สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำแอปนะครับ เป็นแอป Bluetooth เพื่อช่วยครับผม ให้ทีวี Sony ครับผม เอาเสียง ปล่อยเสียงเป็นสัญญาณ Bluetooth ได้ แอปนี้มีชื่อว่านะครับ ชื่อแอป Bluetooth Scanner นะครับ ปกติเลยทีวี Sony นะครับ เข้าไปตั้งค่าครับผม เข้ามารีโมทและอุปกรณ์เสริมครับผม การตั้งค่านะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ Bluetooth มันก็จะขึ้นเป็นอ่าชื่ออุปกรณ์ครับผมที่เราจะเชื่อมต่อเลย แต่รุ่น เอ็กซ์ แปดพัน เอช ไม่ขึ้นนะครับ วิธีแก้มีดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นขั้นตอนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแอปนี้จะอยู่ในอ่า Google Play Store นะครับ ถัดมาเลื่อนไปที่ค้นหานะครับ จะ Voice Search สั่งงานด้วยเสียงเพื่อค้นหา Bluetooth Scanner ก็ได้ หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมขออนุญาตพิมพ์นะครับ เพื่อจะได้เข้าใจง่ายครับผม เปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษครับผม แล้วก็พิมพ์ครับผม ตัว B ครับผม B L U ครับผม E ก็จะขึ้นมา เสร็จแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วกดปุ่ม Home ครับผม จะมาอยู่หน้าหลักนะครับ ถ้าท่านใดไม่ได้อยู่หน้าหลัก เลื่อนขวาสุดนะครับ เรากดบวก แล้วก็เลื่อนมาไว้หน้าหลักได้ครับผม กดเข้าไปในแอปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็คลิกตรง Scan for Bluetooth นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ที่ผมเลื่อนอยู่ก็จะเป็นชื่อครับผม ชื่ออาจจะเป็นลำโพงหูฟังนะครับ หรือว่า soundbar ครับผม ชื่ออุปกรณ์ของเรา เราก็เลื่อนหาเลยนะครับ ว่าเราใช้ชื่ออุปกรณ์ไหนอยู่นะครับ หากไม่เจอกลับเข้าไปติ๊ก Scan for Bluetooth อีกครั้งหนึ่งครับ เขาก็จะเด้งขึ้นมาครับ ก็จะเจอนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นลำโพง Sony นะครับ ถ้าลำโพง Sony ต้องเปิดโหมด Pairing ก่อนนะครับ ถัดมาเรามาติ๊ก Scan for Bluetooth นะครับ แล้วก็เลื่อนหาอุปกรณ์ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม เอช ซี วี ศูนย์ สอง นะครับ จะเป็นลำโพง One Box Speaker Sony นะครับ กดตกลงเลยเมื่อเจอชื่ออุปกรณ์ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ากดจับคู่อุปกรณ์ครับผม รอสักครู่ครับผม เสร็จแล้วกดปุ่ม Home ครับผม เข้ามาที่ตั้งค่าเหมือนตอนแรกเลยครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างรีโมทและอุปกรณ์เสริม การตั้งค่าบลูทูธครับผม เห็นไหมด้านล่างจะมีอ่า เอ็ม เอช ซี วี ศูนย์สอง ครับผม เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับผม หลังจากนี้เราก็เข้า YouTube สามารถเปิดฟังเพลงได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับรุ่นที่สามารถใช้แอป Bluetooth Scanner ได้นะครับ ประกอบด้วยรุ่น ดับเบิลยู แปดร้อย เอฟ นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แปดพัน จี นะครับ และรุ่นที่เราแนะนำอยู่เลยก็คือรุ่น เอ็กซ์ แปดพัน เอช นะครับ สุดท้ายนะครับขอฝากนะครับ หากสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ได้เลยนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของทีวีแบรนด์อื่น หรือว่าโซนี่ได้นะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ ครับผมขอบคุณมาก สวัสดีครับ